ตัวแรกนี่ครับคือ ECU ที่ใช้ในการติดตั้งในระบบของ 2 ตัวนี้ครับจะเรียกว่าเป็น AFC Compact Pro 4D เป็นกล่อง ECU ตัวหนึ่งที่มีระบบ OBD อยู่ด้านในนะครับตัวนี้ครับเป็นตัวที่ทำให้ราคาตัวนี้ต่ำลงด้วยชิป ECU ที่ฉลาดขึ้น เลยทำให้กล่อง ECU เล็กลง ดังนั้นต้นทุนตรงนี้จะต่ำลงแต่ประสิทธิภาพเหมือนเดิม ตัวนี้ครับยังใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็นตัวท็อปเหมือนกับ VSI DI3 เลยนะครับก็ใช้ซอฟต์แวร์ตัวเดียวกัน เปลี่ยนแค่ใน part ของฮาร์ดแวร์นิดหน่อยนะครับแล้วก็ในระบบตัวนี้ครับจะมีฟังก์ชันที่มหาศาลมากๆนะครับที่สามารถลิงก์ได้ทั้ง 5 ระบบนะครับเหตุผลคืออะไรฮะมันจะเอาระบบทั้งหมดในการปรับจูนไว้ในระบบคลาวด์นะครับในตารางจูนเนี่ยมีเกือบ 6,000 กว่าตารางจูน ทางเราในนามผู้นำเข้าจะช่วยกันปรับจูนก่อนนะครับแล้วก็จะเหลือแค่ไฟล์ไฟล์เดียวให้อู่สามารถไปโหลดกัน
นั่นคือเรื่องของ ECU นะครับที่มีขนาดเล็กลงนะฮะแล้วก็ทำให้ราคาเนี่ยย่อมเยาขึ้นกว่าเดิมด้วย จับต้องได้แล้วนะวันนี้